แล้วก็มาทดสอบเกม Call of Duty WARZONE กันเลยนะครับโอ้โหภาพสวยเล่นลื่นมาก นี่คือปรับสุดนะครับปรับสุด นะครับดู setting กันครับ Option Graphic นะครับ ทางขวาเลยนะครับ นะครับปิด ดี แอล เอส นะครับแล้วก็เปิด Ray Tracing ด้วยนะครับ ภาพสวย เล่นลื่นปื๊ดครับร้อยเฟรม ยิงขู่ยิงขู่ กระนำกระนำ เฮ้ยตายเฉย
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
อุ้ยอุ้ยปืนอะไรวะน่ะ
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
มา ได้ลุยกันเต็มๆแล้ว เป็นไงภาพสวยเล่นลื่นสุดๆ พร้อมลุยทุกเกม เฟิร์บ เฮ้ยคนนี้แต่งตัวเท่จัง เหมือนทนายเลย
Conflict's explosive. Disarm the bomb sites to defuse the situation, or detonate them to see the chaos.
ลงไหนดี เพื่อน
All right, soldier. Mark the drop point for the team.
ลงตรงนี้แหละจะมีใครลงกับเราไหม
Enjoy watching them try to stop us.
อ้าวอีกคนนึงไม่มาด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
Locate defuse kits or bombs. They're the tools for this job.
ลบก่อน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  โอ้ยเดี๋ยวเฮียฟันระเบิดผิด <laughs> เดี๋ยวว่าไปไหนแล้ว ปืนอะไรอ่ะ โอ้ มันยิงแรงจังวะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้โหโดนซ้ำเติม ดูมันดูมันเออ แหลกกันเลยทีเดียว อ่ะบอกเลยว่าสเปคนี้เล่นลื่นหัวแตกนะครับใครจะเล่นเกมสุดฮิตอย่าง FiveM พับจี Call of Duty นะครับเล่นได้สบายครับผม โอ้ ตรงนี้มีใครลงมาไหมเนี่ย
Explosive. Disarm the bomb site and defuse the situation, or detonate them to see the chaos.
ตัวนี้ใช้ได้ปะ
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
เฮ้ยอย่าว่าเถอะลูกหมด โอ้โห
Reinforcements are on
มึงนี่นะมึงนี่นะมึงนี่นะ
Enemy U A V active.
โอ๊ยโอ๊ย โอ้โห ตุยเลย โอ้โหปืนแม่งเท่จังวะ ปืนเมื่อกี้ลูกน้อยไปหน่อยนะครับตายเลย